สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็เจอกับ Boarding Time นะครับ อี พี หก แล้วนะครับกับ Surf Skate นะครับผมวันนี้ผมจะมาแชร์การเล่น Pump Track นะครับผมเป็นขั้นพื้นฐานนะครับในการเล่น Pump Track ให้ต่อเนื่องนะครับผมก็จะเป็นการดึงขึ้นแล้วก็ลงนะครับเพื่อให้บอร์ดไปต่อเรื่อยๆนะครับโอเคเรามาดู slow เลยนะครับพร้อมคำอธิบายเลยนะครับอย่างกระชับนะครับผมการเล่น pump track นะครับมันก็จะขึ้นเนินลงเนินขึ้นเนินลงเนินไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่เราควรรู้สิ่งแรกเลยคือการขึ้นนะครับคือการเหวี่ยงตัวขึ้นนะครับเทคนิคของผมนะครับก็คือวิธีคิดก็คือย่อยืนแล้วก็ย่อแล้วก็ยืนนะครับทำไมคิดอย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนย่อก่อนขึ้นจะมีแรงเหวี่ยงขึ้นไปนะครับพอก่อนลงก็ย่อตัวนะครับเพื่อรับน้ำหนักแล้วพอตรงปลายก็ยืนเหมือนถีบให้บอร์ดไปนะครับโอเคเรามาดูวิธีการเล่นเลยนะครับก็คือตอนที่เราไหลมานะครับเราไหลมาเราย่อก่อนนะครับผมพอถึงต้นเนินนะครับการเหวี่ยงให้หงายหลังนิดนึงนะครับน้ำหนักอยู่ที่เท้าหลังมากกว่านะครับพอตอนจะลงให้น้ำหนักอยู่เท้าหน้าแล้วค่อยถ่ายกลับมาเท้าหลังต้นปลายเนินนะครับพอก่อนตอนขึ้นเนี่ยให้เราหงายหลังหน่อยน้ำหนักอยู่เท้าหลังเยอะพอจะลงนะครับให้น้ำหนักอยู่ข้างหน้าพอปลายเนินค่อยถ่ายน้ำหนักกลับหลังนะครับเพื่อให้แรงส่งนะครับถึงเรามาช้าเราก็เหวี่ยงขึ้นไปบนเนินได้พอตอนลงเราก็ถีบให้บอร์ดมันไปได้แรงกว่าเดิมนะครับมันก็จะเร็วเรื่อยๆนะครับยิ่งเราเหวี่ยงขึ้นเราลงแล้วก็ถีบเหวี่ยงขึ้นลงถีบก็ยิ่งจะทำให้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบก็ช่วยแชร์ไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ